สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮากับซีมาสรุปเล่าให้เพื่อนนะครับเนาะนะครับผมสำหรับเราของเฮาก็จับออกมาเป็นคู่ชุดเด่นนะครับในงวดเมื่อนี้เลยนะครับเนาะก็คือวันที่สิบแปดนะครับมื้อนี้วันพุธที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้มาสรุปเลยนะครับเนาะตัวไหนจะเป็นคู่เด่นสำหรับเฮาจับมาให้เพื่อนก็คือตัวนี้นะครับทั้งหมดยี่สิบเจ็ดคู่นะครับเนาะนะครับตัวที่วงสีแดงก็เป็นสิบแปดคู่นะครับสิบแปดคู่นี้นะครับคู่ไหนจะเป็นคู่เด่นเดี๋ยวเฮาสิไปที่สูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่และก็สูตรที่ห้านะครับเนาะมีอยู่ทั้งหมดห้าสูตรเป็นเลขเด่นอ่ามีอยู่หกสูตรนะครับอันนี้สูตรที่หกจับออกไปแล้วนะครับเนาะนะครับต่อไปเฮาสิไปเบิ่งสูตรที่ห้านะครับอ่าสาม หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ ห้าเนาะ นะครับเนาะเฮากสิไปที่สูตรที่หนึ่งก่อนนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั่นก็นะครับจับคู่กันมาเลยนะครับจับคู่กันมาเพราะว่ามันบ่ชนเนาะนะครับในเลขสูตรนี้ก็เดินมาทั้งหมดเนี่ยหลายงวดแล้วนะครับเนาะนะครับร้อยเจ็ดสิบสองนะครับเนาะร้อยเจ็ดสิบสามเอ้า ร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ ร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับงวดนี้ก็ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ในงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะ สูตรที่หนึ่งแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสูตรที่สอง สาม สี่ ห้านะครับมันกะบอชนนะครับก็จับคู่กันมาก็ไปที่คู่สามแปดในงวดล่าสุดเนาะนะครับสำหรับงวดนี้นะครับสูตรที่หนึ่งได้ไปที่สาม สี่ ห้า หกสูตรที่สองได้หก เจ็ด แปด นะครับสองสูตรนี้เนาะเดี๋ยวว่างสองสูตรนี้ก่อนหนึ่งและสองนะครับเนาะหนึ่งและสองนะครับเนาะก็จะเป็นนะครับตัวนี้เนาะสาม สาม สี่ ห้าแล้วก็หกนะครับ แล้วก็หก เจ็ด แปดนะครับในสูตรที่สอง นะครับต่อไปสามและสี่นะครับก็เดินมาเท่ากันนะครับ นะครับสูตรที่สามและสี่นะครับในงวดที่ผ่านมานั้น ก็จับคู่กันมาเลยนะครับเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับนี่นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาก็คือสูตรสามและสี่นี่นะครับห้าหก ห้า สี่ สามนะครับในสูตรที่สี่ ในสูตรที่สามนะสูตรที่สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะครับ แล้วก็ชนหกนะครับหกก็มานะชนหกนะครับ แล้วก็มันก็จับคู่กันมาเลยหก หกนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จับคู่กันมาแปด สามนะครับนะครับในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเราเสียมาเบิ่งนะครับเราว่านะครับเนาะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับห้า สี่ สาม สองนะครับในสูตรที่สี่ไอสูตรที่สามสูตรที่สี่ได้หาหก เจ็ด แปด นะครับเอาสูตรสามและสี่นะครับสามและสี่ก็สี่ไปที่ห้า หก เจ็ด แปด ห้า สี่ สาม สองเนาะห้า สี่ สามแล้วก็สอง นะครับแล้วก็ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับ ในเลขวันนี้นะครับเนาะถ้าตัวที่มันตรงกันเนี่ยนะครับมันจะมีตัวเดิมนะครับตัวเดิมก็คือตัวที่มันออกไปแล้วนะครับมันก็จะเป็น ตัวนี้นะครับเนาะสามแปดนะ สามแปด ตัวนี้ก็จะมีสามแปด สามแปดตัวนี้ก็จะเป็นสามแปดนะครับถ้าตัวนี้นะครับเนาะในเลขงวดตัวตัวที่มันมาทุกงวดนะครับก็คือตัว กลางนี่ครับเนาะตัวกลางแต่ว่าเอาเบิ่งตัวที่ชนก่อนนะครับตัวที่ชนนะครับตัวที่ชนมันจะชนห้าหนึ่งสองสามชนห้านะครับ เดี๋ยวไปฟังสูตรที่หาก่อนนะหาสูตรที่หานะครับสูตรที่หาในงวดที่ผ่านมานะ <laughs> เอาเอาตัวเก่ามาให้เพื่อนๆนะครับสูตรที่ห้านะครับเอาไปเบิ่งสูตรที่หานะครับเนาะเอาตัวเก่ามาให้มูเซยนะครับเนาะในสูตรที่หานะครับในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะนี่นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับได้ไปที่สามสี่หาพันเอาเอาเอาตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้เนาะมาให้มูนะครับสองสามสี่ป่ะนะนะครับ นะครับเนาะตัวนี้นะครับเนาะนะครับ ในงวดต่อมาเนี่ยก็ห้าหกเจ็ดนี่ก็มานะครับเลขออกไปที่ หกสี่เจ็ดนะครับ หกสี่เจ็ดนะครับก็มาเจ็ดนะครับเนาะ มาเจ็ด นะครับ แล้วก็หกตัวนี้ก็มาหลักหน่วยล่างนะครับ งวดล่าสุดนี่นะครับได้ไปที่สามสี่ห้าสามสี่ห้า นะครับสามสี่ห้าเนาะนะครับเลขออกไปที่แปดหกหกแล้วก็สามแปดสามมานะครับในหลักสิบเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับเลขออกไปที่สองสามสามแปดหกหกนะครับก็จะประมวลผลออกมาแล้วก็สิได้แปดนะครับแปดเก้าศูนย์นะสองบวกสามเป็นห้าบวกสามเป็นแปดแปดเก้าศูนย์นะครับในงวดนี้ได้แปดเก้าศูนย์นะครับสูตรที่หาเนาะนะครับ นะครับสูตรที่หาได้ที่แปด เก้าศูนย์นะครับสำหรับสูตรที่หกนะครับสูตรพระเอกของเราเลยนะครับในงวดนี้ได้ไปที่แปด เก้า หนึ่งสาม มันจะมีเลขทั้งหมดหกสูตรนะครับหกสูตรแต่ว่าตัวนะครับตัวที่เขาจับเอาเป็นตัวที่เป็นสูตรหลักเลยก็คือสูตรที่ห้านี้นะครับ นะครับเลข สี่ตัวนี้เขาจับไปแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเขาจะเบิ่งตัวที่มันพ้นนะครับเนาะตัวที่ชนเนี่ยมีห้านะครับมีห้าแล้วก็มีห้ามีห้าห้ามีสามนะครับมีสาม นี่คือนะครับแต่ว่าตัวที่มันชนหลายกว่าหมู่ก็คือแปดนะครับแปด แปดนะครับแล้วก็แปด นะครับแล้วก็แปด แล้วก็แปด อันนี้ก็คือจะเป็นตัววิ่งเลยนะครับตัววิ่งแปดนะครับ นะครับเนาะตัวที่ไม่ชนหมู่ก็คือตัวนี้นะครับเนาะ สามสี่ห้านะครับจะมาชนตัวนี้สามสี่ห้านี่นะครับเนาะ จะมาชนตัวนี้แต่ว่าในสูตรนี้มันจะชนหกนะครับ มันจะชนหกตัวนี้นะครับชนหก นะครับในสูตรนี้ชนหก นะครับ แต่ว่าตัวที่เด่นเนี่ยมันจะเป็นแปดนะครับเป็นแปด ตัวนี้ก็ชนห้านะครับตัวนี้ชนหกตัวนี้ชนห้าตัวนี้ชนแปด นะครับ มันจะเป็นหกห้าแปดนะครับหกห้าแปดตัวที่ชนนะสูตรนี้ชนมาที่เลขหกนะครับ หกตัวนี้ชนมาที่เลขห้านะครับตัวนี้ชนมาที่เลขแปดแต่ว่าตัวที่ชนหลายกว่าหมู่คือเลขแปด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 นะครับนะ แปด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 นะครับตัวที่ไม่มีแปดก็คือตัวนี้เนาะนะครับกับสูตรนี้สูตรนี้กับสูตรนี้นะครับเนาะนะครับ <coughs> นะครับเนาะแล้ววันที่นี่ตัวที่เป็นเป็นตัวเด่นที่สุดมันก็จะเป็นแปดนะครับนะเป็นแปดเพราะว่ามันชนหลายกว่าหมู่นะครับเป็นแปด นะครับ นี่ครับแปดนะครับเนาะ นะครับไปเด่นที่แปดนะครับ เด่นที่แปด นะครับแปดชนเยอะนะครับ ชนมาถึง สี่โตเลยนะครับสี่ตัวสี่สูตรนะครับ สำหรับหกนะครับในหกก็จะมีหนึ่งสองสามห้าก็จะมีหนึ่งสองสาม นะครับเก้านะครับมีสองสามก็จะมีหนึ่งสองแล้วก็สามแล้ววันที่นี่ถ้าเป็นแปดนะครับเราจะจับตัวเด่นไปที่เลขตัวเดียวเลยนะครับก็คือตัวที่เด่นที่สุดก็คือแปดนะครับ แปดนะครับเด่นแปดนะครับ ถ้าเป็นตัววิ่งนะครับเนาะถ้าเป็นตัววิ่งนะครับเขาก็จะให้วิ่งแปดนะครับ วิ่งแปดเพราะว่าเด่นมากเลย นะครับมาหลายกว่าโมเนาะวิ่งแปดนะครับ ในงวดนี้เด่นแปดเลยนะครับตัวเดียวนะครับเด่นแปดนะครับเนาะ แล้ววันที่นี่แปดตัวนี้นะครับตัวไหนที่มีแปดอยู่ในนี้เราก็จะจับเป็นตัวเด่นนะครับเนาะแต่ว่านะครับสำหรับตัวที่นะครับมาทุกงวดก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตรงตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้ นี่ครับตัวนี้จะมาทุกงวดนะครับมาทุกงวดเลยนะครับเข้าสีมาสังเกตตัวเลขนะครับเราจะมาสังเกตตัวเลขนะครับตัวที่มาทุกงวดเนาะก็คือจะเป็นช่องตรงกลางนี่ นะครับช่องตรงกลาง นะครับตัวนี้สี่ สี่ สาม สี่ สี่ สาม หก เจ็ดนะครับแต่ว่าขันเฉียวมาตัวชนนะครับมันก็จะชนสี่กับสามตัวนี้นะครับชนสี่กับสาม ตัวนี้นะครับชนสี่กับสามเพราะฉะนั้นนะครับในตัวนี้นะครับเป็นเลขตัวที่เดินดีทั้งสองอันนี้นะครับทั้งสองอันนี้เดินดีนะครับตัวสูตรที่หนึ่งนี้ก็เดินดีมากนะครับเข้าไปสังเกตเบิ่งเลขในสูตรที่หนึ่งนะครับ นะครับเราจะย้อนประมาณสักยี่สิบงวดนะครับสูตรที่หนึ่งนี่คือสูตรที่หนึ่งนะนี่สูตรที่หนึ่ง นะครับมาหนึ่งมาสามนะครับมาแปดมาเก้านะครับ แล้วก็มาสี่ แล้วก็มาหกมาเจ็ด มาหกมาแปด มาสามมาห้า นะครับแล้วก็มาแปด แล้วก็มาสอง แล้วก็มาแปดมาเก้านี่นะครับสังเกตสูตรที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาสองสี่นะครับมาสองกับสี่มาศูนย์ นะครับแล้วก็มาหนึ่ง แล้วก็มาสี่กับหก นะครับแล้วก็มาสาม แล้วก็มีงวดนี่ก็นานๆจะหลุดนะครับมีหลุดสลุดหนึ่งงวดแล้วก็งวดต่อมาเนี่ยก็มาหนึ่ง นะครับมาหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็งวดต่อมานี่ก็มาแปดนะครับมาแปดนะครับเนาะ เราการสำหรับงวดนี้นะครับ สามสี่ห้าหก เข้าสีแต้มสีสามสี่ห้าหกนะครับตัวใดมีสามสี่ห้าหกเข้าสีแต้มสีนะครับ นะตัวที่เด่นก็คือชุดนี้นะครับชุดนี้ก็คือตัวที่เด่น นะครับ เราจะแต้มสีในชุดนี้นะครับ นี่ครับสี่ตัวนี้นะครับเนาะสี่ตัวนี้ นะครับสามสี่ห้าหกนะครับตัวนี้นะครับตัวไหนที่มีสามสี่ห้าหกนะครับเราจะไปที่สามสี่ห้าหกนะครับ สามสี่ห้าหกนะครับ สามสี่ห้าหกนะครับตัวนี้มีสามนะสาม สามนะครับ สาม สี่ สามนะครับสาม สี่ ห้า สามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกนะครับ สามสี่ห้าหกนะครับเอาอันนี้แปดไม่ใช่แปดไม่ใช่ มีหกนะครับ นะครับสองตัวนี้ไม่ใช่เลยสาม สามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกนะครับเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดไม่ใช่เนาะนะครับสามสี่ห้าหก นะครับเข้าแสดงออกมานี่นะครับทั้งหมดสิบห้าคู่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านะครับ นะครับเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าคู่นะครับ ในตัวที่แต้มสีนะครับสิบห้าคู่ นะครับสิบห้าคู่เนาะนะครับตัวแต้มสีนะครับสิบห้าคู่เด่น นะครับแล้วตัวที่เด่นจริงๆนะครับก็คือตัวที่มีแปดนะครับตัวที่มีแปด นะครับตัวที่มีแปดอยู่ในนี้นะครับอยู่ในตัวนี้ถ้าจับคู่นะแปดสามมีไหมมีแปดสามนะแปดสี่มีไหมมีแปดสี่แปดห้าก็มีนะครับเนาะนะครับแต่แปดหกนี้ไม่มีนะครับเนาะนะครับแปดหกไม่มีก็จะไปที่คู่แปดนะครับเนาะจะมีแปดสามแปดสี่นะครับเนาะนะครับคู่เด่นนะครับเนาะแปดสามแปดสี่แปดห้า อยู่ในนี้มีนะครับแปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปดแล้วก็แปดห้าห้าแปดแปดหกไม่มีนะครับเนาะ แปดหกไม่มีนะครับคู่เด่นนะครับเนาะคู่เด่นนะครับก็จะไปที่แปดนะครับแปด สาม นะครับแล้วก็สามแปด นะครับแปดสี่ แล้วก็สี่แปด แล้วก็แปดห้า นะครับแล้วก็ห้าแปด นะครับนี่ก็คือตัวที่เด่นนะครับเนาะตัวที่เด่น ในชุดนี้นะครับ แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปดนะครับเนาะนะครับมีอยู่ทั้งหมดหกคู่ชุด นะครับหกคู่ชุดนี้นะครับสำหรับในวันนี้ก็วิ่งไปที่เลข แปดนะครับเนาะวิ่งแปด เพราะว่าแปดเด่นนะครับเนาะ นะครับชนมานะครับชนมาเยอะนะครับเนาะ นะครับแปด นะครับแล้วตัวที่อยู่ในนี้ก็จะมีสามกับสี่นะครับสามกับสี่ถ้าสามกับสี่ก็จะเป็นแปดสามแปดสี่นะครับเนาะ ตัวเดิมนะครับแปดสาม สามแปด นะครับ แปดสี่ แล้วก็สี่แปดนะครับ สี่คู่สี่คู่เด่นนะครับเนาะนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้ออกมาเป็นตัวนี้สำหรับเลขเด่นของเรานะครับเนาะนะครับถ้าเป็นคู่ชุดเต็มนะครับที่เฮาแต้มสีแล้วก็วงสีแดงนะครับแต่นะครับเนาะเลขทั้งหมดนี้นะครับเราจะเน้นให้ไปที่ตัวที่วงสีแดงนะครับ ตัวที่วงสีแดงทั้งหมดนะครับก็คือสิบแปดคู่นะครับวงสีแดงทั้งหมดสิบแปดคู่ นะครับปกตินะครับเพื่อนๆนะครับเนาะแต่ก่อนนี่นะครับเนาะ ผู้คนจัดนะเพิ่นก็เอาหมดเลยนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เอาหมดนะครับ นะครับสำหรับขาใหญ่เนาะเอาหมดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยม นะครับสำหรับท่อเสียวตัวเด่นนะครับตัวที่ค่อนข้างที่สี ค่อนข้างที่สีโอเคกันนะครับก็คือตัวที่วงสีแดง นะครับวงสีแดงนะครับ เอานะครับผมการเด่นที่สุดเลยกะ แต่ว่าตัววิ่งของเฮานี่ไม่ค่อยพลาดนะครับไม่ค่อยพลาดนะครับเพราะเพราะส่วนมากถ้าวิ่งแล้วก็จะมานะครับมามาบ่อยมากนะครับตัววิ่งนะครับ เอาไปที่สี่คู่เด่นนะครับสี่คู่เด่น นะครับตามนี้เลยนะครับเนาะสิบห้าคู่ตัวที่แต้มสีนะครับเนาะนะครับผมเอาตามนี้นะครับเอาไปที่หกคู่แล้วก็สี่คู่เด่นนะครับแปดสามสามแปด แปดสี่ สี่แปดนะครับตัวที่เด่นที่สุดนะครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ สี่คู่เด่นนะครับมีแค่นี้นะครับผมในรอบนี้เนาะนะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเอฟซีเพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยเอาโชคดีไม่ใช่ไปพร้อมกันประสบความสุขคนสำหรับมื่อนี้นะครับพอมีลาวเนาะนะครับผมเอานะครับสำหรับเลขตัวนี้นะครับชุดนี้ก็คือเป็นชุดที่เดินนะครับชุดชุดเก่านะครับชุดที่เราเคยใช้มาในแต่ก่อนนะครับเนาะเป็นชุดนี้นี่นะครับเนาะสำหรับตัวแต้มนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นพระเอกเลยนะครับมาทุกงวดนะครับเดินยาวเลยนะครับเลขสี่ตัวนี้นะครับถ้าแต้มเอาอยู่ก็เข้าเลยนะครับเนาะเข้าเลยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้อาจจะเพียงเท่านี้งวดนี้โชคดีไม่ใช่ไปพร้อมกันทุกคนทุกคนนะครับผมเอานะครับผมโชคดีโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้เอาเพียงสำนีลานเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ